โหรเก่งกาจจงใจพระ พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา เก้านาฬิกา ดูแล้วอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งกด subscribe กดถูกใจกดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้วันศุกร์ครับ วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตอนนี้เนี่ย <coughs> ตั้งแต่ดาวพฤหัสเสียนะฮะ คนที่ <coughs> อยู่ใต้อิทธิพลเลข เลขห้านะครับ ต้อง ต้องทำตัวให้ดีนะ คือหมายความว่า ผมนั่งดูนะ ผมเจอคนที่เป็นข่าวตอนนี้นะ ที่เป็นข่าวดังเป็นสวนะ โอ้ก็มีคดีมาเยอะนะ ตั้งแต่ปีห้าสี่เนี่ยนะ ตั้งแต่ปีห้าสี่มาถึงเนี่ย กี่ปี หก โอ้โห สิบกว่าปีนะ มีคดีต่างๆแล้วแคล้วคลาดมาตลอดนะ จนกระทั่งได้มาเป็นสวเนี่ย ในยุคนี้ เออ ดูชื่อเขาแล้วนะ ได้สิบสี่ นามสกุลสามสิบหกบวกได้ห้าสิบ ผมอ่านแล้วผมตกใจนะ ตกใจอะ มันคล้ายๆผมเป็นผมเป็นคนตั้งให้หรือเปล่าเมื่อตอน เมื่อตอน ตอน ตอนหนุ่มๆนะ เนี่ย มันสูตรผมเลยนะเนี่ย เนี่ย ตั้งแต่ห้าสี่มันแกก็แคล้วคลาดมาตลอดนะ ผิด ทำผิดกฎหมายมามั่งอะไรเยอะแยะ แต่ล่าสุดมาตอนเนี้ย ดูท่าจะไม่รอดนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเลขห้าเพื่อเสียพฤหัส เพราะสามสิบสี่กับสามหกบวกได้ห้าสิบใช่ไหม สิบสี่ได้ห้า สิบสี่บวกสามหกได้ห้าสิบ ก็ ก็ผลรวมก็ห้า สองชั้นเลย แล้วพฤหัสเสีย พฤหัสเสียปั๊บ เลขเก้าดาวเกตเสียด้วยจบเลย จบเลยนะฮะ ตายแน่ๆนะฮะ ขนาดมีตำแหน่งขึ้นมาเยอะแยะนะ เออ มันแปลกเนี่ย แคล้วคลาดมาได้ยังไง การยื่นประวัติทำสมัครสวเนี่ยนะ มีคดีไม่ได้ โอ้เยอะแยะ คดีค้างคาก็มีเนี่ย ที่บอกว่าชื่อเนี่ยมีอิทธิพลมากครับ สามารถนะ แต่ว่า แต่ถ้าทำชั่วไม่ดีนะครับ มัน มัน มันเหลือทนเหมือนกันนะ เออ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันก็ช่วย ช่วยไม่ได้นะ ช่วยไม่ได้ เขาเลยเหิมเกริมหรือเปล่า เออมันมันแคล้วคลาดมาตลอดเนี่ย จากนั้นก็ทำอะไรก็ ไม่นั่น แต่ไปตายเพราะนารีครับ ไปตายเพราะนารีนะครับ คือตอนเนี้ย ใครที่ไปยุ่งกับผู้หญิงอะนะ โดยผิดโดยผิดทำนองผิดคุณธรรมอะนะ ไปนะ ไปเลยครับไปเลยนะ นี่แหละครับที่เราจะเก็บข้อมูลมาเนี่ยต้องดูนะ ฉะนั้นเวลาเราจะตั้งชื่อหรือแก้ดวงให้ใครเนี่ย ต้องดูประวัติภูมิหลังด้วยนะ แล้วก็ดูในดวงด้วยว่านิสัยเนี่ย เราไปแก้ชื่อสกุลให้ดีเนี่ย มันจะทำให้เขาทำชั่วได้ง่ายขึ้นนะนะ เนี่ยโบราณเขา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 ค่อยแก้นะ เขาเห็นแล้วก็ผ่านเขาก็ไม่ว่าอะไรไหม แต่สมัยก่อนนี่ผมชอบมากใครมาชื่อไม่ดีปั๊บเนี่ย ผมจะจับเชื่อเปลี่ยนชื่อนามสกุลเลยนะครับนะ เออแล้วมันก็นั่งนั่งฟังมันเนี่ย ห้าสิบปีเนี่ยมันก็เห็นผลนะ ว่ามันดี แต่มันหนีไม่พ้นนรกครับ อันนี้ก็นรกมันก็ตามมาทันแล้วครับ ตอนนี้ยิ่ง เข้าพรรษานะฮะ วันนี้ พระพุทธเจ้าจะไปนู่นแล้ว จะไปสวรรค์ครับไปเทศให้เทวดาฟังแล้ว เทศให้ให้โยมมารดาฟังแล้วที่ ที่สวรรค์เลยนะครับนะ ในพรรษาเนี่ยนะก่อนจะกลับลงมา ก็ให้พระอยู่กับวัดนะครับนะ ผมเห็นพระตอนนี้มีปัญหาเยอะนะ เพราะความเจริญพัฒนาต่างๆขึ้นนะครับนะ ทำให้พระกินดีอยู่ดี ผมยังยังตรงผมพูดก็มีพูดตั้งแต่โบราณนะ ยศช้างอ่ะตั้งตั้งช้าง ช้างดีนี่ดีก็ไม่มี ยศนะ สมัยก่อนก็ใช้ใช้ใช้ช้างเป็นเป็น เหมือนรถถังอะนะขี่ เอ่อ พระราชา ส่งช้างไปรบนะ ก็เลยช้างเวลารบชนะมาดีมา ก็มีชื่อพระอะไรต่างๆเรียกว่า พญาอะไรมีพึ่งถึงมีถึงพญานะ มีถึงพญาเนี่ย เสร็จแล้วก็ยังมี พระพระสงฆ์องค์เจ้านี่ครับก็มีตำแหน่ง มียศนะ พระครูมั่ง แล้วก็ ระดับชั้นราชชั้นธรรม ชั้นเทพนะ สมเด็จนะ เนี่ย พระจะไปเอาตำแหน่งทำไม ก็เลยทำให้ทุกคนขวนขวายนะเรียนเก่งปั๊บเนี่ยแหมหา สอหา ตำแหน่งนะครับนะ แล้วอีกอย่างครับผมว่าน่าจะมีการ เห็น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 พศเนี่ย สำนักพุทธจะออกออกกฎหมายนะ มันน่าจะมีข้อนะฮะ ห้ามพระมีรถเบนซ์ <coughs> รถจะดี โอ้โห มีรถประจำตำแหน่งเนี่ยไม่ใช่ คนไปบวชก็เลยแหมคนรุ่นใหม่บวชก็หวังตรงนั้นแหละเอ้บวชพระนี่มันรวยนะ เออภาษีก็ไม่เสีย อยู่วัดน้ำไฟก็ไม่เสียเนี่ยเออมันดีจริงๆเลยนะ นี่แหละจิตคนเนี่ยมันอย่างว่านะครับนะ มันใฝ่ต่ำอยู่แล้วนะ ถ้าลอง มีเรื่องตำแหน่งมียศถาบรรดาศักดิ์ มีคนนับถือมากนะครับเงินทองมันก็ไหลมา แล้วก็แปลกนะ พวกมีกระตังอ่ะเวลาจะจัดงานทีอะไรทีเนี่ย ต้องให้ดูว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในสังคมที่ดี ก็จะเชิญระดับพระดังๆอ่ะมาเป็นคนเจิมนะเจิมป้าย แล้วก็มา มาสวดมาทำบุญนะ จริงๆนะการเจิมป้ายนี่นะครับต้องดูอาชีพนะ ถ้าคุณทำสิ่งชั่วร้ายนี่พระไปเจิมเราไม่ได้นะ เออเจ๊งนะ อย่างร้านทองเนี่ยนะ จะเปิดร้านทองก็เปิดไปเลยเอาพวกคุณหญิงคุณนายที่รวยๆใส่ทองเยอะๆมาเปิดนะถึงจะถึงจะขายดี นี่ไปเอาพระมาเปิดนะแล้วถูกจี้ถูกปล้นเลยครับ <laughs> เออมันมันมันต้องให้เป็นนะต้องให้เป็น เพราะพระท่านสละแล้วพระพุทธเจ้าไหม ท่านเป็นกษัตริย์นะครับนะยังไม่เอาตำแหน่ง ลูกเมียท่านก็ยังไม่เอาเลยนะครับนะ สละทุกอย่างนะครับนะ แต่สาวกท่านนะครับนะ มันเพี้ยนหมดแล้ว นะ ก็ดีนะครับก็ดีนะ เพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ย ได้รับการยกย่องให้เป็นเป็นศูนย์กลางแห่งศาสนาพุทธ แล้วถ้าทำตัวอย่างนี้ไม่ดีเนี่ยมันไม่มันไม่ไหวนะ มันเสียหายทั่วโลกนะเนี่ย เราว่าเราก็เป็นคนธรรมดาครับนะ เหมือนกับอะไร ไม้จิ้มฟันนะนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม้สิ่งกันไม้สุ่มนะ แค่ไม้จิ้มฟันนะครับนะ พูดไปก็ไม่มีใครสนใจแล้วครับแต่ว่า ก็พูดไปดูทาหรณ์ไว้นะ ให้ เอฟ ซี ทั้งหลายเนี่ย มีลูกมีหลานถ้าจะไปบวชก็ สอนไปซะนะ คือเดี๋ยวนี้เนี่ยคนมันเก่งครับ เรียนรู้เยอะแล้วก็ รู้ว่าตรงไหนเนี่ยสามารถที่จะเอามาทำมาหากินได้ มีบางคนนะ เมื่อเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยชวนผมไปบวชนะ เฮ้ยอย่างผมบวชเนี่ยวัดเราดังแน่ แล้วมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับไปบวชตายแล้วยังไม่รู้ แกจบนอกมา จบนักเรียนนอกมานะแล้วทำงาน ทำงานเอ่อ หลายอย่าง จนสุดท้ายนี่แกไปบวช พอบวชปั๊บเฮ้ยอ่ะดีเว้ย แกก็มาชวนผมไปบวชด้วย แต่ต้อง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 เขียนเป็นนัก เป็นคอลัมน์ที่เขียนอยู่นะทำหลายอย่างทำหลายอย่าง เขียนอยู่นู่น ตะวันสยาม แล้วเขาก็มาอยู่ด้วยไปอยู่พวกอะไร พวกแปลข่าวต่างประเทศ เขาก็ไปศึกษาตรงนี้เสร็จแล้วเขาไปบวช บวชเสร็จแล้วทำไมนะฮะ เอาภรรยาไปนอนหน้ากุฏิอ่ะเออไม่เข้าใจ เออ ว่าเฮ้ย เขาบอกมัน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 ไม่ใช่เป็นสีกาไงเป็นสีกาถ้าจะเป็นภรรยาเก่า ก็มานอนหน้ากุฏิคอยรับแขกคอยรับอะไร ดูแลเรื่องเงินน่ะเนี่ย ตอนหลังนี่แกไปอยู่ ไปเป็นเจ้าอาวาสที่นู่นน่ะ แถวประจวบอ่ะนะวัดใดจำไม่ได้ แล้วก็ไปสร้างพระอะไรเยอะแยะ เขาเคยชวนผมหลายครั้งเขาไม่เอา ผมเห็นว่า เขาฉลาดเรียนรู้ว่าเนี่ย อาชีพนี้ดีที่สุดเลยไม่ต้องลงทุน เออ นี่แหละครับมันยังมีเยอะนะแบบนี้มีเยอะนะ คนฉลาดนี่นะ ถ้ามาบวชแล้วก็ ใช้ศาสนาเนี่ยนะ เอาเป็นเครื่องมือนะในการทำมาหากินผมจึงไม่บวชเนี่ย แล้วผมมาสร้าง สร้างธรรมสถานพุทธเกษตรเนี่ย เป็นมูลนิธิครับเป็นมูลนิธิเราไม่มีพระไม่มีพระ มีแต่หมอ หมอดูหมอยาหมออะไรต่างๆครับมาเป็น คนช่วยช่วยประชาชนนะครับ ก็มีก็มีดีกรีทางหมอนะ เนี่ย มี อย่างนี้จะช่วยคนก็ต้องมีใบใบแพทย์ ใบในเนี่ย เป็นวิศวะอะไรเป็นเภสัช นะ มีทั้งปรุงยามีเวชมีเวชมีเภสัชมีใบพดุงคลังด้วยนะเนี่ย เนี่ยผมผมต้องบอกว่าเนี่ย เราก็ต้องมาเอาอีกอย่างนะครับนะ เอาทางโลกอะผสมกับทางธรรม ก็หมายความว่าเราก็ช่วยคนได้ เอ่อหมอดูนะหมอดูนะ โหรเขาไม่ใช่หมอดูนะ มีหมอ เวลาเราจะแนะนำใครเนี่ยเรื่องเจ็บป่วยเรื่องสุขภาพเนี่ย ผิดกฎหมายนะ ต้องมีใบประกอบโรคศิลป์ เนี่ยก็ต้องไปเรียนมาสอบมาเนี่ยทุกอย่างก็มีนะ เราก็ทำให้ถูกต้องนะครับตามกฎหมายทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับนะ แล้วเรามาทำเรื่องธุรกิจไม่ได้ใช่ธุรกิจครับนะ เป็นเรื่องที่จะเนี่ย ถ้า ถ้าผมนี่นะ เป็นวัดเป็นพระตอนนี้ก็อาจจะโดนสอบนะ พระอุตริที่เขาจะห้ามมาต่อไปนี้นะ ออกมาแน่กฎหมายใหม่เนี่ย หมายถึงว่าพระที่ ให้หวย แล้วก็อะไรนะ เรื่องเครื่องรางของขลังประหลัดขิกประหลัดขีไม่ได้ละ ไม่ได้เลย คือวัด ทำไม่ได้แต่ว่า เราต้องใช้ให้เป็นไง อย่างเราเนี่ยเราก็ไปนิมนต์พระ ที่มีก็เรียกพรรษาสูง มีก็เรียกมีมีพลังจิตสูงกันนะ เอามาปลุกเสก แต่ไม่ต้องไปจำชื่อวัดเนี่ยมาปลุกเสกใช่ไหม มันก็ปลอดภัยนะ โอ้ต้องคิดให้เป็นนะ โอ้สมัยก่อนเนี่ยผมปรึกษาเยอะ เเสียอู๊ดอะเสียอู๊ดจำได้ไหมเนี่ยทำเรื่องพระเนี่ยเหมือนกัน คือเราเจอคนมาเยอะไง ก็ได้คุยได้ศึกษาเขามาปรึกษา ก็แนะนำไปว่าไอ้อย่างนี้ไม่เอาไม่เอานะเขามาชวนผมมานะ สมัยก่อนเสียอู๊ดเนี่ยมาชวนผมนะ ทำพระก็บอกโอ้โหเนี่ยร้อยละเลยนะ พระพระเนี่ยพระว่า ไปเอาพระเนี่ยอะไร พระพระสมเด็จเนี่ยมาผมก็ยัง องค์ละห้าบาทต้นทุน แล้วมาขายร้อยบาทเนี่ย โอ้โห กำไรกี่เท่าอ่ะ แต่เขาวางแผนไปสูงนะ ต้องโฆษณาสูงแล้วครับนะหมายความว่าต้องมีการประชาสัมพันธ์ เอาพระมาเป็น อะไรนะมามามาปลุกเสกอ่ะ สองพันห้าร้อยรูปอย่างเงี้ยนะโอ้โห แล้วก็ทำข่าว ออกหนังสือพิมพ์ต่างๆนะครับแล้วก็ให้จอง เอาแค่จองนะครับนะชุดละพันเนี่ย โอ้โหไม่ธรรมดานะ เขาขายเป็นหมื่นชุด แสนชุดได้เท่าไหร่ นี่ฮะเขาคิดเป็นธุรกิจหมดแล้วครับนะ แล้วก็ท่านลองดูสิครับนะเวลา เนี่ยเขาทำอะไรเนี่ยผมผมเขาไม่เอาผมไม่เอา ผมจะบอกเนี่ยเราทำแล้วเราแจก เอาเงินหาเงินมาเพื่อจะเพื่อจะสร้าง สร้างสิ่งที่สิ่งที่เราต้องการนะครับนะ เป็นอนุสรณ์ เป็นสถานที่ว่า ให้ลูกหลานได้ใช้ประโยชน์นะครับนะ ท่านคิดที่ว่า ชุดละพันนะครับ คูณด้วย แสนชุด ร้อยล้านเลยไหม
ใช่เลย
ร้อยล้าน
ใช่หรือใช่หรือ
ว่าไง
หนึ่งพัน
ร้อยล้าน
คูณหนึ่งแสน โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ลงทุนไม่กี่ตังค์อ่ะ
รวยตายแต่มั้ง
ก็สมัยเขารวยมาก เออเสียอู้เขาเรียกเสียอู้เลยนะเนี่ย แล้วออกมากี่รุ่นกี่รุ่นคนจองกันเยอะนะเขาแกใช้หลักชาวประชาสัมพันธ์เนี่ยเอาพระดังมาปลุกเสกเนี่ยเนี่ย นี่มันทุกอย่างเราเราเยอะเราไม่เอาไง ผมเลยบอกเนี่ยเอาแล้วกัน เรามีของดีสองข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 ลังนะ เราแจกสมนาคุณสำหรับผู้ที่ร่วมบริจาค แล้วก็ เราก็ตั้งเป้าว่าเราจะทำอะไร พอได้ตามนั้นเราก็หยุดครับนะหยุดนะ แล้วก็ของดีก็มีค่ามีเรื่องของศักดิ์สิทธิ์ก็มีพลังครับนะ ถ้าไปบูชาก็มันจะดีได้ช่วยลูกช่วยหลานกันนะ มันจะช่วยได้เลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่นะ ฉะนั้นจะบอกว่า ทำอะไรเนี่ยมันต้องมันต้อง มันต้องหาเหตุหาหาผลนะ ว่ามันจะเป็นยังไง ครับก็เลยบอกให้ฟังไว้นะครับนะ จากนั้นที่ท่านได้สนใจนะครับ สิ่งที่ผมทำตอนนี้นะครับ ที่ทำแซงกีนี่นะมันมีประเด็นอยู่ว่า เราศึกษาทางโหราศาสตร์ พุทธศาสตร์นะครับนะ นี่ก็วิทยาศาสตร์เนี่ย มันทำได้ครับมันทำได้ เหมือนวิทยาศาสตร์ก็เรียกว่าเขามีการ เอา ดี เอ็น เอ มาโคลนนิ่งใช่ไหม โคลนนิ่งสัตว์เขาห้ามโคลนนิ่งคนนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตรงนี้แหละครับเราก็คิดว่า เรามาโคลนโคลนเรื่องจิตวิญญาณครับ โคลนนิ่งกันนะ ฉะนั้น คือเมื่อ ที่เรียกว่าพระพุทธเจ้าว่ามนุษย์เราเนี่ย ตายแล้วไม่สูญนะฮะวิญญาณมันก็ เหมือนเมล็ดพืชพันธุ์ดีอะนะ ถ้าเราเอาไปปลูกเสกหรือทำอะไรเนี่ย มันก็จะดีขึ้น แล้วก็ศึกษาครับเออมันก็จริงนะ แต่เขาไม่อธิบายนะฮะว่าวิธีทำยังไง เราก็ใช้เวลาศึกษาจะโอเคครับนะ มีวิธี ผมได้ใช้เวลาเกือบห้าสิบปีนะ ในการทดลองเรื่อง ศาสนา โหราศาสตร์ แล้วก็พุทธศาสตร์นี่นะฮะ เอามารวบรวมกันดูนะครับนะ ว่ามันเรื่องจิตวิญญาณเนี่ยมันมีพลังครับ เรื่องจิตเนี่ยสูงมากนะ เราสามารถสร้างได้ครับนะ ท่านเคยเห็นไหมว่า เวลาเวลา เอ่อจิตเนี่ยเราสามารถเข้าถึงนะ โอ้โหมันระลึกชาติได้นะ มันสามารถทำอะไรก็ได้นะ สมัยก่อนนี่ เวลารบทัพจับศึกนะ ท่านอยู่เรียกอะไร ออกไปรบไม่ตายแคล้วคลาดมาเนี่ยเนี่ย มันหลายอย่างนะ แต่นี่ก็เลยศึกษาเรื่องชื่อทำไม <coughs> เอ่อชื่อคนนี้รบเก่งเหลือเกิน ผมบอกว่า เอาเด่นนำหน้าเยอะมากใช้ใช้เด่นนำหน้า ผลสุดท้ายรบเก่งครับ รบเก่งต้องออกรบบ่อยสิครับ ก็มีเวลาดวงตกก็พลาดนะฮะไปเจอคนเก่งกว่าครับมันก็ตายในสนามรบ อายุสี่สิบกว่าก็ตายแล้วเพราะรบเก่ง เออมันอยากจะเป็นขุนพลเลยแล้วเนี่ย มันต้องเอาเหตุเอาผลมานั่งวิเคราะห์วิจัยนะ ก่อนจะทำอะไรเนี่ย ผมไม่ทั่วทำอะไรไม่ผมไม่ละหลวมนะ อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้เราต้องเลือกนะ อายุมากแล้วครับเอาพอดีพอดี วันนี้ก็บอกกล่าวทุกคนนะครับ ใครสนใจนะฮะจะทำแซงกีนะแล้วมาคุยกัน เราจะอธิบายให้ฟังนะว่ามันดียังไง เออมันมีเสียไหมก็มีนะ มันเสีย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 น้อยแต่ทำไม่ดีนะ ศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสี่เก้าหกสี่ ของมันต้องมีคู่กันนะครับของดีของเสีย นะครับหมายความว่า อะไรที่ต่างๆครับปฏิบัติผิดนะครับมันก็ผิดอ่ะ กฎหมายมันมีเยอะนะ ก็คือกฎหมายมันเป็นตัวเป็นตัว เรียกว่าตัวตัวกำหนด บาปบุญนะครับบาปบุญนะ ก็ ก็คุยกันสบายๆวันนี้วันอะไร วัน วันเข้าพรรษาใช่ไหม วันนี้เข้าพรรษาพูดจาอะไรให้มันดีๆหน่อย นะครับ เออมันจะได้เป็นมงคลกับชีวิตนะครับ วันนี้ก็เข้าวัดบ้างนะฮะ สมัยก่อนนี่ถ้า อายุหกสิบขึ้นนะมาว่างๆ เขาก็จะไป วันพระวันโกนก็จะไปนอนที่วัด ปฏิบัติธรรมนะครับนะฮะปฏิบัติธรรม เนี่ย ยุคนี้ไม่มีแล้วนะไม่มีแล้ว <laughs> โอ้เสียดาย เสียดายคนที่บอกว่า จะเอาพระทำมาหากินนะครับนะ ก็มีอันเป็นไปนะเป็นไป มารเข้าไป ผมถอดชื่อสีกากอบนะ โอ้โหนี่ เขาเรียกอะไรนะ เขามารยาหญิงสุดยอดเลยนะ ใครได้ร่วมเพศร่วมเพศกับแกนะครับต้องหลงครับ ต้องหลงครับนะหลงแน่นอน เพราะว่า เครื่องเพศแกมีพลังอวัยวะเพศแกนะ มีพลังนะมีพลัง ดูดหมดแล้วครับนะโอ้ย โอ้ยดูระดับพระเทพพวกเทพพวกเทพทั้งหลาย ล่วงเต็มตามไปเลยครับเทวดา ตกสวรรค์หมดแล้วครับนะ เอาเอาวันนี้แค่นี้พูดมากไปนี่จะเป็นบาปก็เป็นบาปปาก <laughs> โอ้ย ขอบคุณมากครับวันนี้นะ ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม ได้ทำบุญ การ์ดทองผ่าน พระราหูหนึ่งแผ่นครับเป็นเงินเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท สาธุยินดีในบุญนะครับ คุณพัชรินทร์พินโย ได้โอน บริจาคการ์ด การ์ดทองราหูนะฮะ ที่จองไว้สองแผ่น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับนะเป็นเงิน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท คุณแม่สมบูรณ์บึ้งซ้าย คุณพัชรินทร์พินโยครับนะ แล้วก็เรียนอาจารย์เก่งกาจที่เคารพ ผม นายอภิชาศักดิ์สิริ ได้โอนมาทำบุญพระป่าสร้างตำหนัก เทพราหูกองที่สามครั้งที่สิบนะครับ จำนวนห้าร้อยบาทนะครับ รวมสิบครั้ง เป็นเงินห้าพันบาทนะครับ ขออุทิศบุญ กุศลนี้ให้กับคุณแม่สุดใจ ศักดิ์สิริครับ สาธุยินดีในบุญนะครับ ก็ทำกันไปนะครับ เพราะบุญเนี่ยที่มันทำอะไรต่างๆมันมันช้าไม่สำเร็จเพราะว่า เอ่อมันต้องอยู่ที่ว่า เรามี มีทุนสำรองหรือเปล่าแล้วมีทุนอะไรมันไม่มีครับนะ เราทำโดยใจนะครับนะฉะนั้นต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับนะ ก็ต้องอาศัย บุญวาสนานะ ว่าเรามีแค่ไหนนะครับนะ ก็ทำไป
คุณรุจิการ สวัสดีวันเข้าพรรษาค่ะอาจารย์แอดมินและแฟนรายการทุกท่าน
ขอบคุณครับ
ขอบุญรักษาทุกๆท่านพ้นจากความทุกข์ยากและพ้นจากความชั่วทั้งปวงด้วยเถิด
สาธุสาธุคือเอาง่ายๆนะครับเข้าพรรษานี่นะฮะเราทำแค่อะไร
สาธุ
เอ่อ ปฏิบัติศีลห้าให้ครบนะครับทุกอย่างมันก็จะดีครับนะ
ความดีจะรักษาคนดีให้พบแต่ความสุขความเจริญ ตอนนี้ศาสนาพุทธมัวหมอง เพราะมารศาสนาทั้งชายและหญิง ช่างเป็นเรื่องน่าเศร้า ใจ เราต้องเราจึงต้องมีสติในการทำบุญกันให้มากๆนะคะ
คือศาสนาเราไม่มัวหมองครับทุกศาสนาเราดีบริสุทธิ์ผ่องใสครับ แต่ พระสงฆ์แล้วครับนะ พระสงฆ์ที่เราไม่ได้คัดเลือกเข้ามานี่แหละครับ มาทำให้เสียหายแล้วก็มัวหมองครับนะ
คุณจุ๊บสวัสดีครับ คุณพันตำรวจโทหญิงกรองทอง สวัสดีค่ะอาจารย์เก่งกาจและคณะทำงานทุกท่าน
ครับผม
ศีลสมาธิปัญญาคือหนทางสว่างค่ะ ทางตันคือปัญญาไม่มีสิ้นสุด หนทางพ้นทุกข์ค่ะ สาธุค่ะ
คือต้องพิจารณาอยู่เรื่อยนะ พุทธเจ้าท่านก็พยายามค้นคว้านะครับนะแล้วก็มาเผยแผ่นะครับนะ ให้ลูกศิษย์ลูกหาสาวก ได้ไปขยายต่อแต่สาวกท่านมันมาจากหลายหลายหลายศาสนา หลายลัทธินะฮะ แล้วก็ตัวเอง เวลาออกออกไปออกไปพิขาจารหรือออกไปเผยแผ่นี่นะ ก็จะเอาของตัวเองใส่เข้าไปด้วย ตรงนี้นะครับทำให้ผิดเพี้ยน ฉะนั้นเราต้องยึดหลัก คำที่ พุทธองค์ได้ตรัสไว้นะฮะปฏิบัติตรงนั้นแหละครับพระอานนท์นะครับ ที่เอามาถ่ายทอดนั่นแหละครับของแท้ครับของแท้
คุณภูภูสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
อาจารย์คะ คนที่เสียแล้วกี่วันเขาจะรู้ตัวว่าเขาเสียแล้ว
ตายเหรอ <coughs> หมดลมหายใจเขาก็ทันทีแล้วครับนะ เพราะว่าดาวมฤตยูมันออกแล้ว มฤตยูนี่มันครอง จิต จิตปัจจุบันนะครับนะคือหายลมหายใจ พอหมดลมหายใจปั๊บเนี่ยมันออกแล้วออกทางออกทางเท้าอะ ออกทางฝ่าเท้าอะนะ แล้วพอดวงที่สองก็ออกตอน ครบร้อยวันนะครับนะ เนี่ยแล้วก็เหลือดวงสุดท้ายดวงที่สามนะครับที่อยู่กับร่างกายจนกว่าจะเผา แล้วถ้าเราไม่เผานะครับเอาศพไปฝังไว้นะฮะ มันก็อยู่ตรงนั้นแหละครับไปเกิดไม่ได้ครับนะครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วโอเค โอ้มันเรื่องยาวครับท่านจะคุยนะแต่ถามเขาตอบได้ตอบได้นะมีเหตุผลนะ ครับวันนี้ก็ขอ อนุโมทนาสาธุครับนะฮะ พรใดประเสริฐ จงบังเกิดแก่ท่านผู้ฟังและ เอฟ ซี ทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านนะครับนะฮะ มีความสุขนะครับนะ เข้าพรรษานี้ก็ถือศีลนะครับนะ ถือศีลก็ไม่ไม่ต้องไปกินเพลงไม่ต้องไปกิน กินแต่เพลงนะไม่ต้องอะถือศีลกินเพลงไม่เอาเราไม่ใช่พระสงฆ์ครับแต่มีนะ มีโยมท่านเก่าๆนะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะอดตามพระนะหมายความว่า ไม่กินมื้อเย็น ไม่กินมื้อเย็น เพราะถ้ากินมื้อเย็นเนี่ยถ้าร่างกายมันมันดีนะ มันทำให้เกิดกิเลส ถ้าดูเห็นไหมฮะ พระระดับเทพระดับพระครูนี่นะ อ้วนพุงใหญ่งั้นแหละครับเนี่ย ไอตัว กามราคะมันก็กำเริบง่ายฮะกำเริบง่าย เอาพูดมากไป วันนี้ขอ บารมี พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระโพธิสัตว์กวนอิมแปดสิบสี่ปาง พระพรหมสามปางนะครับ จงดลบันดาลให้ทุกท่าน และคนในครอบครัวนะครับมีอายุมั่นขวัญยืน สุขกายสุขใจครับปลอดโรคปลอดภัย สุขภาพดี <coughs> มีความสุขครับ คิดทำอะไรก็สำเร็จสมหวังนะครับรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับโชคดีแล้วก็ท่านที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ไปสู่สุคติภูมินะครับสัมปรายภพแดนสุขาวดี ขอทุกท่านมีความสุข ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในช่วงเข้าพรรษานะครับเพราะว่าดาวยังอยู่ดาวไม่ดีนะ สามเดือนนี้นะฮะ ทำดีไว้นะฮะแล้วพอออกพรรษาเดือนตุลาคมนะ ท่านจะพบกับสิ่งดีๆเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันครับ สาธุสาธุสาธุ